นี่อะไร นี่อะไร
เดี๋ยวให้เขาถ่ายรูปบ้าง
นักเรียนนะคะนักเรียนจะมาในกลุ่มเป็นเดี่ยวนะคะ
ป๊อปคอร์นหนูทำเองหลังจากถ่ายรูปขอรีวิวแบบ
อ๋อ
เวลาอยู่นะคะ
ว่าถ่ายเป็นคลิปอะไรกันได้ไหมคะ
แต่จะกินไม่ได้นะเพราะจะกินข้าวมื้อเดียว
อ๋อถ่ายภาพเลย
ถ่ายภาพได้
จะรอแค่เด็กๆก่อน คิวยังเนี่ย
ขอบคุณมากครับดีใจที่ได้มาอีกรอบนะครับ
จ้าสาธุ
ผมเคยถ่ายรูปกับอาจารย์ตอนที่อาจารย์มาจอดรถตรงนั้นครับ
อ๋อเราจะเล่านั้นไม่ได้ขึ้นมา
อ๋อผมเองครับ
อ๋อ
นะคะอยู่ในความสงบนิดนึงนะคะ เราหมูจะเดี่ยว
ขอบคุณครับอาจารย์เดี๋ยวปีหน้าจะได้มาอีก
อนุโมทนาด้วยจ้ะยินดียินดี นั่งข้างหน้าด้วยนั่งข้างหน้าด้วย นั่งข้างหน้าด้วยนะ นั่งเลยนั่งเลยนั่งเลยมันต้องตัดมามันไม่พอ
ไปฝั่งนู้นด้วยไปฝั่งนู้นด้วย
เร็วเลย เอ้ย คนรัวๆเลยค่ะ
สาธุจ้าสาธุสาธุจ้าสาธุ
มานั่งข้างหน้าต้องลูกฝั่งนี้
อยู่ไหน
นั่งข้างหน้าเนี่ย
ไม่เอา ดูหน้าดีกว่า
เอาไปค่ะ สั่งนี้ด้วยเหรอ ใช่
ด้านนู้นเลยนะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> เมื่อกี้ยังไม่เจ็บพอใช่ไหม
โอเค
ได้ไหมอ่ะ
จ้าสาธุจ้า ข้างหนึ่งสามข้างหนึ่งสองเลย
ยืนชิดได้เลยจ้ะ ออกด้านนู้นเลยครับ
สาธุจ้าสาธุ
ทำไปด้วยเร็ว แบ่ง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 ซ้ายขวา
สวัสดีจ้า
ชิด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 
สาธุจ้าจ้าสาธุจ้าสาธุ
เอาฝั่งนี้บ้างฝั่งนี้บ้าง
สาธุจ้าสาธุ
นั่งมาก็ได้นะ
มันคือปลอกคออะไรเนี่ย มันเป็นยูนิฟอร์มโรงเรียนเหรออ๋อ
แต่ไม่ค่อยมีประโยชน์
<laughs> สาธุจ้าสาธุจ้าสาธุจ้าสาธุสาธุจ้า สาธุจ้าจ้า
ซ้ายขวาเลยครับ
เข้ามาใกล้อีก
เก๋เลย
สาธุจ้าสาธุสาธุจ้า
มาดูตรงนี้ลูก
ไม่เป็นไรก็ถ่ายนะ
อันนี้ตัวจี๊ดเลยตัวจี๊ด
ตัวจี๊ดเหรอ
เดี๋ยวพี่ก็ได้ผมก็ให้สา
มาข้างนี้คนหนึ่ง
แว่นดำเลยเนาะ
เดี๋ยวอีกกล้องหนึ่งกล้องหนึ่ง
สาธุจ้าสาธุจ้าสาธุ
แป๊บนึงครับ
จ้า
เอามา มาตรงนี้หน่อยลูกทางนี้หน่อย
สาธุจ้าสาธุจ้าสาธุสาธุจ้า สวัสดีจ้า สาธุจ้าจ้า สวัสดีจ้า
ไอ้กล้องเดียวกันนะกล้องเดียวกันออกเลยจ้ะออกเลยจ้ะ เข้าสิครับ อ๋อถ่ายรวมก็ได้จ้ะ
มาทางนี้บ้างลูก
ไปยืนฝั่งนี้คนครับมีฝั่งนี้
สาธุจ้าสาธุจ้าสาธุ
เชิญเลยครับ ยืนซ้ายขวาเลยนะครับ
อ่า
มีท่าไหมมีท่า ยังไม่หมดค่ะยังไม่หมดค่ะมีนะโอ้ยตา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 ยสงสารอาจารย์เหลือเกิน
อ่า
อยากได้เข้าใจกับอาจารย์
จ้า อ่า
โอ้ยตาย
เขาเปลี่ยนเครื่องเลยเพื่อน เพื่อนเพื่อนมือซ้ายเพื่อน
อ้าว
ขอบคุณครับ
จ้า อืม
มาฝั่งนี้บ้างลูกยืนใครก็นั่งได้นะจ๊ะ
แล้วซ้ายขวา
เปล่า
โอเคไหม
สาธุจ้าสาธุสาธุจ้าสาธุ
ซ้ายขวา
โอเค
ไปได้เลยไอ้ถ่ายแนวนอนนะน้องเข้าไปอีกเข้าไปอีกลูก
เข้าใกล้ได้ไหม
ได้เลย
อีไม่เอาเหรอ
สาธุจ้า
นึกขออีกรูปหนึ่ง เอามาทางนี้ทางนี้ เอาอี
<laughs>
ฝั่งละสี่ฝั่งละสี่เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
นึกขอถ่าย ได้อย่างนี้ได้ไหม
จ้าสาธุจ้า
ฝั่งละสี่ฝั่งละสี่ฝั่งละสี่ครับแนวนอนนะ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
ฝั่งละสี่ยืนครับยืนชิดอาจารย์ได้เลยครับยืนชิดอาจารย์ได้เลย ฝั่งละสี่ครับ
สาธุจ้าจ้าสาธุจ้า
ซ้ายซ้ายขวา
เอ้า เอาขาไป เฮ้ยวายใจไม่วายใจนะครับ
ให้เขาถ่ายนี่
เขา
ทำอะไรนะ
วะ
อ๋อ
มาไอ้โอ๊ต
<laughs> จ้า
ครับอาจารย์
จ้าสาธุจ้า
ต่อลายเซ็นได้ครับ
มา เอามีปากกามาป่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงครับ
มี
ปากกาทองมา เมจิกก็ได้มาไว
ข้างหน้าสี่คนจ้ะ ข้างหน้าสี่คนข้างหน้าสี่คน ข้างหน้าสี่คนอีกคนหนึ่งโอเค อีกคนหนึ่งโอเคสวย เข้ามาเลยลูก
ชี้ก่อนเหรอ ชี้ก่อน ชี้ก่อน ชี้ยังไง ชี้
ใครคือแม่วะ จะเรียกว่าแม่เมื่อกี้เนี่ย
เชิญเลยครับมาเลย
มาเรียกใครว่าแม่
แบ่งฝั่งละ แบ่งกันเท่าๆกัน
อาจารย์เบียร์ทำไมอาจารย์รอดนะครับ
สาธุจ้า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 
ฝั่งละสองคน ฝั่งละสองคน
กล้องหลัง แสงสวยมาก
สาธุจ้าสาธุ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
แบ่งกันนะครับคนละฝั่งฝั่งละสามคนสี่คน
พร้อมลงอ่ะ
ปีที่แล้ว
มาฝั่งนี้คนนึงฝั่งนี้คนนึง
เหรอ
ปีที่แล้วหนูก็มาดูนะ
เหรอ
ชิ้นนิดนึงลูกชิ้นนิดนึงโอเค
สาธุจ้าสาธุสาธุจ้าสาธุ
กันเลยครับ
สวัสดีจ้า
ยืนชิด
เอาด้วยไงเอา
ได้ครับอาจารย์
อาจารย์ค่ะ
อ้าว กูก็ยิ้มอย่างเดียวเลย
เปลี่ยนค่ะ เปลี่ยนอีกเหรอ
สาธุจ้าสาธุสาธุจ้า
เดี๋ยวหนูจะถ่ายป๊อปคอร์นด้วยค่ะแต่ว่า
หนึ่งสองสามครับ เรียบร้อยแล้วครับ
จ้า
ค่ะโฆษณาให้หนูด้วยค่ะ
มันไม่มียี่ห้อ
กินนะไม่มีค่ะเป็นของเพื่อน
อ้าวแล้วมันจะซื้อยังไงล่ะไม่มียี่ห้อ
อัดวิดีโอใช่ไหมครับอัดอยู่ครับ
วิดีโอก็ได้ค่ะภาพก็ได้กินไม่ได้นะคะ
กินไม่ได้สิ มีรสอะไรบ้าง
อาจารย์ถือเลยค่ะ
มีรสอะไรบ้าง
มีรสชีสพิซซ่าหวานบาร์บีคิวสาหร่าย
แล้วถ้าคนจะซื้อจะติดต่อยังไง
ไม่ต้องติดต่อหนูขอรูปไปเฉย
อ้าวแล้วมึงจะขายยังไงล่ะคำถาม ถ่ายรูปให้เขาด้วย
ถ่ายแล้วครับอาจารย์ถ่ายอยู่ครับ
โอเค
อาจารย์จะขออาจารย์คนเดียวติดต่ออาจารย์ไงคะ
มันไม่มียี่ห้อคนจะซื้อยังไงวะ ทำไว้ตั้งโรงทานเหรอ
ขอบคุณค่ะ
ทีมงาน อาจารย์ครับเดี๋ยวครับสักครู่ขออีกรูปหนึ่ง อ๋อได้ เดี๋ยวส่งกล้องให้อาจารย์
เดี๋ยวพี่ขวัญเหรอ
ขอบคุณครับ
จ้าสาธุจ้าสาธุ
เดี๋ยวไหม เดี๋ยวไหม เดี๋ยวก่อนขอยังไม่พอ เขาไม่ถ่ายเห็นไหมเหรอ ข้างไหนนะคะข้างไหนนะอย่างนี้เหรอ ยังไงอย่างนี้เหรอ
อาจารย์เหมือนกำอะไรเลย
น่ารักจุงเบย ตอนลุก
ต้องขอเพลงพี่
อาจารย์ถือให้หน่อย
อยู่ข้างหลังอาจารย์ เอายัง
รัวๆเลยค่ะ ได้เลยค่ะรัวๆได้เลยค่ะ
กล้องสีชมพูด้วยนะ
โอ้โหขอให้ค่ะ
ไอ้นี่มายืนนิ่งเลยคนอื่นขยับอยู่ ทำอะไร เซลฟี่เหรอมา จ้า ขอเข้าห้องน้ำก่อนปวดฉี่มากเลย
มือไม้สั่นแล้วอาจารย์
ปวดฉี่
เจอเด็ก
ปวดฉี่ปวดฉี่มาก
ใช่ครับอาจารย์
เรื่องของอาจารย์
อ๋อ ไปหรือไม่ไปดี
พี่หมี ห้องน้ำฝั่งนู้นเลยนะ พี่หมีห้องน้ำ
หมีอ่ะ
พี่ตีคือใคร คนไหนมาพี่
อ้นหรือเปล่า
อยากจะถ่ายกับพี่เขา พี่ตี
พี่ตี อ้นชื่อตีเหรอ
ช่วง
ชื่อพี่อ้น
อ๋อเห็นไหม
ไม่เดี๋ยวค่อยไปเข้าปั๊ม พี่ตี
ตี
ว่าตีไหน
ตีไม่พี่อย่างเดียวตีอย่างเดียวพ่อ
เอ้ย
เจ๊กบฏ เขาเรียกว่าเจ๊กบฏ วันนี้อาจารย์ไปกับพี่หมีครับวันนี้อาจารย์ไปกับพี่หมีฮะ
อะไรอ่ะ
ใช่ครับเด็กอยากถ่ายรูปด้วยครับ
เอาแม่เร็ว ใกล้หน่อย1 2 3โอเค ร้อย
มาเลยลูกมาเลยมาเลยมา
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า ข้างละสองเลยมา
สองคน1 2 3ครับเดี๋ยวนะ1 2 3ครับ เรียบร้อยครับผม
จ้าสาธุจ้าสาธุ
ครับ มาเลยลูกมา
ข้างละสองคนเลย
ข้างละสองคนข้างละสองคน1 2 3ครับ เรียบร้อยครับผม
สาธุจ้า สวัสดีจ้ามา
ซ้ายขวาเลย
จ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
ชิดๆหน่อยชิดๆหน่อยครับไม่ชิด1 2 3ครับ เรียบร้อยครับ
จ้า
ครับสาธุครับ
จ้าสวัสดีจ้า
อาจารย์ครับ ไป คาเฟ่ไหนไหมอาจารย์ที่นี่ด่านช้างคาเฟ่เยอะนะ
จ้า คาเฟ่ดีเหรอ
ใช่ครับเดี๋ยวผมหาให้
ให้เขาถ่ายให้ไหมหรือจะเซลฟี่ มาให้อาจารย์เซลฟี่เหรอ มา
เดี๋ยวก่อน
แนวตั้งหรือแนวนอน
แนวนอนก็ได้แบมมาดิ
มา
อ๋อไม่ครับอันนี้ตัด
น้องไทยเดี๋ยวไหม
ให้เขาถ่ายให้มันถ่ายสามคนเนี่ยเขาถ่ายให้ มายืนเลยสามคน
ยืนชี้ได้เลยครับ1 2 3ครับ
ถ่ายเดียวไหม
ถ่ายเดียวไหมถ่ายเดียวพี่ยืนทีละคนเลยจ้ะมาพี่ถ่ายให้เร็วมาก1 2 3ครับ โอเคเรียบร้อยมา1 2 3ครับ1 2 3ครับโอเคเรียบร้อยครับ
ใช่ เด็กยังไม่ปล่อยใช่ไหม
ยังครับ
น่าจะเกือบแล้วครับอาจารย์
ปล่อย นี่อาจารย์ครับ4 นาทีครับ
ดีเหรอ
เนี่ยก็มีริมน้ำเลยครับ
เฮ้ยเตรียมถ่ายวิดีโอนะ
มีสวนมีอะไรด้วยครับ
แป๊บนึง
เนี่ยครับ
บาเก็บวิดีโอ
มีสวนด้วยแล้วก็ริมคลองริมอะไรอย่างเงี้ยด้วยครับ
กล้องนี้ด้วยนะใส่วิดีโออะ อ๋อไม่มีคนไม่เป็นไรหรอกรอบที่แล้วมันมามุงกันเต็มไปหมด
โอ้โหตรงนี้เต็มแน่นเลยนะอาจารย์เดินลำบากอ่ะ
ครั้งที่แล้วมันเราเลิกเที่ยงพอดี
มันเที่ยงพอดีใช่
ใช่
เราจำกัดเวลาครับครั้งนี้แบบ
นั่นไงเห็นไหมอาจารย์ผมบอกแล้ว
ลงทางนี้ดีกว่าครับทางนั้นมันน่าจะลื่น
มา
อาจารย์ยืนในร่มดีกว่าครับน่าจะนานครับ
ไม่นานหรอกแป๊บเดียวแค่ตรงนี้
มาครับมาพี่ถ่ายให้
ไปทางนี้มันย้อนแสง เรามาข้างนี้คนหนึ่ง
1 2 3ครับ เรียบร้อยแล้วครับ
ขอบคุณค่ะ
มาส่งกล้องมาเลยยืนซ้ายขวาเลย
จ้า
เออได้พร้อมน้องก็ได้อะ ใช่คนที่โดนอะไรฟาดหัว
ให้พี่เขาถ่ายลูก
มา
ไปเลยไปเลย
ไม่ธรรมดา
ไปยืนฝั่งนี้ด้วยลูก
ใช่วนเหมือนกันเลย
มาเลยลูก มาแล้วมากล้องอยู่ไหนกล้องอยู่ไหนโทรศัพท์
กล้องมา กล้องไปได้แล้วนะ
ใครจะถ่ายรูปอีกคะ
กล้องอะไรอ๋อ
เอา iPad
ทางพี่เขา
ยืนตรงนี้ลูกซ้ายขวา
เย้ สวยงาม
โอเคเรียบร้อยนะครับขอบคุณมากครับอาจารย์เราด้านนี้ครับ
ลงนี่ก็ได้ไม่เป็นไรหรอก ใกล้หน่อย
ได้ครับมายืนตรงนี้ครับ
ซื้อป๊อปคอร์นกูยัง
เลือกซื้อเลยครับ มากล้องอยู่ไหนลูก
ต้องซื้อป๊อปคอร์นกูด้วย
กล้องอยู่ไหนกล้อง
อ๋อ
กล้องอยู่ไหน
วันนี้หน่อยกล้อง
ขายในโรงเรียนเหรอ
ค่ะ
ขายในโรงเรียนเหรอ
ขายเด็กๆนะ
อ๋อ
พรุ่งนี้ถ้าอาจารย์ฉันได้ก็
เดี๋ยว หันทางนี้นะครับ มันติดทางที่อา
เช้าก็ฉัน
หนึ่งสองสามครับ
ได้เลยได้เลย
เรียบร้อยครับ
สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
สาธุครับ อ้นจะรถใครมาเอายา
เขาบอกว่าพรุ่งนี้ถ้าอาจารย์ฉันได้ฉันป๊อปคอร์นเขาด้วย
<laughs>
จะต้องหัน
อาจารย์ลูกอาจารย์ในห้องประชุมอ่ะหล่อมาก
อ๋อรูปที่หน้าจอใช่ไหมอาจารย์จำไม่ได้ด้วยซ้ำว่ารูปนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่ จำไม่ได้เลย
หล่อตัวจริงก็หล่อแต่ว่าในรูปมันดูแบบ
มันดูแต่งหน้าไง มันใช้แอปไง
อาจารย์ไปไหมฮะ4 นาที หรือว่า
ได้
โอเคนะครับ ตามไปกัน นิดๆแม่ครับ